ผม Ekavit จากศิริราชนะครับ ก็ขอมาพูดข้อดีของการ fixation ก็แล้วกันนะครับ แต่ได้ยินว่าอาจารย์เด่นก็ชอบ fixation เหมือนกันใช่ไหม ครับ fracture proximal humerus เนี่ยเราพูดในกรณีที่เป็น complex นะครับ ก็คือ ช่วงด้านล่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Neer หรือเป็น AO ก็จะเป็นพวก severe type เป็น 3 part 4 part ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็น Neer ก็พูดง่ายฟังง่ายก็พอเข้าใจอย่างสมมติว่า 3 part 4 part ก็รู้ว่าแล้วว่า severe หรือถ้าเป็น Mayo FJD เนี่ยก็จะเป็นพวก fracture dislocation valgus impact surgical neck ประมาณนี้นะครับ สำหรับ choice ของการรักษาเนี่ยจริงๆมีหลาย choice ของ complex fracture ตั้งแต่ non operative treatment นะฮะมี fixation ก็เริ่มตั้งแต่ง่ายๆเลยใช้ K-wire fixation ใช้ plate ใช้ nail จนไปถึง hemiarthroplasty หรือ reverse นะครับ อันนี้เราจะมาพูดของ session วันนี้ก็คือจะดีเบตระหว่าง plate หรือ reverse นะฮะ สำหรับ fracture ในการคิดเนี่ยเราก็คงต้องมาดูว่า fracture pattern เป็นยังไง เป็น severe degree เป็นพวก head split อะไรพวกนี้หรือเปล่า แล้วก็อายุของคนไข้ อายุน้อยเนี่ยจะไปเปลี่ยนเลยก็คงใช่ที่นะครับ อายุเยอะก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเป็นแขนข้างไม่ถนัด ก็อาจจะ delay ได้ ข้างถนัดและจำเป็นต้องใช้ก็อาจจะต้องดูแลให้ดีนิดนึง หรือ status ของคนไข้ไม่ว่าจะมี comorbidity อื่น ๆ มีโรค หัวใจปอดตับไตที่พร้อมไหมนะครับ หรือว่ามี associated medication อื่น ๆ ที่เราจะต้องรู้ก่อน รวมไปถึง bone quality ของคนไข้ ถ้ากระดูกยังดีก็น่าจะ fix ก็ได้นะ แต่ว่าถ้ากระดูกไม่ดีก็อาจจะต้องหาวิธีอื่นนะครับ สำหรับ ฟังก์ชันที่เราอยากได้ในการ fixation เนี่ย นะถ้าเราจะให้คนไข้มีฟังก์ชันที่ดีไม่มี fracture ก็คือเราอยากได้ bone union นะครับ แล้วก็มีการ ขยับที่ดีด้วย prime mover รวมถึง rotator cuff อันนี้ถึงจะครบถ้วนกระบวนความของการใช้งานหัวไหล่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมี range of motion ที่ดี เราอยากได้ 4 อย่างนี้แหละครับ การ fixation เนี่ยจะได้ได้อย่างไร bone union ต้องได้มาจาก alignment ที่ดีนะครับ อยู่ใน acceptable alignment ไม่มีการละลายของหัวหรือ AVN นะครับ Good prime mover เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามีการบาดเจ็บของพวก nerve หรือเปล่า เช่น axillary nerve ซึ่งเจอได้ค่อนข้างบ่อย บางทีเนี่ย ยกไม่ขึ้นคิดว่าเป็น cuff จริงๆ ไม่ใช่ เป็นจากเราคิดว่าเป็น pseudo paralysis แต่จริงๆ มันคือ true paralysis ก็คือเป็น nerve injury นะครับ แล้วก็ rotator cuff เนี่ยจะมาคู่กับ tuberosity ถ้าเมื่อไหร่ tuberosity ไม่ union ก็คงจะหวังฟังก์ชันจาก cuff ได้ยาก แล้วก็ส่วน range of motion ก็อยู่ในเวลาที่เหมาะสมในการเริ่ม rehab บางทีเร็วไป motion ดีแต่อาจจะกระดูกไม่ติด ช้าไปกระดูกติด แต่ก็ stiff นะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเรามาใช้ reverse อ่ะ reverse ก็ต้องการ union ไหม fracture เละๆเลย ก็ยังต้องการอยู่ดี เราต้องการฟังก์ชันของอะไร โดยเฉพาะ external rotation เนี่ย ถ้าคนไข้ใส่ reverse ไปแล้ว เหลือแต่ชาร์ปเปล่าๆเลยไม่มี tuberosity มา คนไข้ก็อาจจะยกได้จริง แต่ว่าจะยกแบบมี horn blower external rotation ก็ไม่ดีนะครับ เช่นเดียวกัน range of motion เนี่ยอย่าคิดว่าทำ reverse ไปแล้วขยับยังไงก็ได้ ยังไงก็ยกได้จริงๆ ก็ต้องระวัง เพราะบางทีเนี่ยยกได้แต่ยกแบบ horn blower positive ก็คงไม่ค่อยมีความสุข ถึงมีที่มาว่าอาจจะต้องมีใช้พวก tendon transfer นะครับ choice ของการรักษาอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับ ส่วนตัว practice ผมเองเนี่ยผมก็ 1. Educate คนไข้ให้รู้ว่าคนไข้มีโรคอะไรยังไง แล้วก็ 2. ให้ option ในการรักษานะครับ อยากรักษาแบบไหนแล้วก็จะบอกข้อดีข้อเสีย pros and con นะครับ แล้วก็ให้เขาเลือกว่าอยากจะได้ประมาณไหน ถ้าบางทีเราพูดกลางๆจริงๆเนี่ยคนไข้เขาก็อาจจะเลือกตามใจเขาจริงๆเนาะ ซึ่ง pain point ที่เจอบ่อยในการเลือกพวก prosthesis ก็คือราคาฮะ เป็นอันที่มักจะไม่ผ่านส่วนเกินเยอะเกือบแสนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยจะเลือกนะครับ ฉะนั้นก็เป็นที่มาที่ผมได้มีโอกาสรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้ในหลายประเภท ลองมาดู paper สักเล็กน้อยนะครับ ว่าเปรียบเทียบการ fixation กับการใช้ reverse เนี่ยอย่าง paper นี้เป็น prospective study แต่ว่าเป็น follow up แค่ 1 ปี เทียบกัน 2 การรักษาระหว่าง fracture fixation กับ reverse ก็พบว่า shoulder score ไม่ค่อยต่างกันนะครับนะแต่ว่า reverse เนี่ยหลายเคสแทบจะทุกเคสเลยจะสามารถยกได้เกิน 90 องศา ในขณะที่ fixation เนี่ยประมาณ 50%เท่านั้นเองที่ยกได้เกิน 90 องศานะครับ แล้วก็ราคาล่ะ ราคาพอไปอ่านละเอียดละเอียดใน paper เนี่ยปรากฏเอ๊ะราคาไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเปล่า paper นี้ราคาของ hemi ก็เปรียบเทียบ 3 อย่างนะมี hemi มี fracture แล้วก็มี reverse พวก hemi กับ fracture เนี่ยราคาเป็นหมื่นเหรียญเลย แต่ทำไม reverse เขียนราคาใน paper เขียนหลักพันก็เอ๊ะมันเขียนผิดเปล่าวะแต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ยเขารวมราคาอีกหลาย ๆ อย่าง เช่นราคาในการทำ rehab มาด้วย ฉะนั้น total cost ออกมาก็พบว่าการทำ reverse เนี่ยอาจจะไม่ค่อยต้องสนใจในเรื่อง rehab มากแบบปล่อย ๆ ไป เดี๋ยวก็ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นก็ออกมาว่าราคาทั้งหมด total cost เนี่ยของ reverse จะน้อยกว่านิดนึงนะฮะ แล้วก็ complication ล่ะ ก็สูสีกันไม่ค่อยเยอะ มีCRPS 1 ราย ในขณะที่ 1 รายของ fracture fixation เนี่ยก็กลายเป็น AVN แล้วต้องการ revision นะครับล่าสุดก็จะมี Orthopedic Today ก็พูดถึง paper จากออสโลนะครับ ก็ RCT เทียบ plating กับ reverse ก็ follow up 2 ปี ก็พบว่าในพวกเคส B2 กับ C2 เนี่ย การทำ reverse ดีกว่าการทำ fixation ในเคสกลุ่ม C2 แต่ว่า B2 ไม่ต่างนะครับ แล้วก็ในเคสที่ทำ plate ก็แน่นอนอาจจะมีปัญหาในภายหลังที่ต้องมา revision นะ paper หลายอย่างก็ค่อนข้าง favor ไปทาง reverse แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดีกว่าแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ ลองมาดูเคสผมบ้าง ในเคสที่ผมได้มีโอกาสรักษาเนี่ยหนึ่งเริ่มรักษามาตั้งแต่ช่วงที่ reverse ยังไม่ค่อยแพร่หลายสอง ราคา ไม่ผ่านครับ ส่วนเกินเยอะมากเลย ก็เลยได้มีโอกาสรักษาคนแค่กลุ่มนี้ อันนี้ 58 ปีครับผู้ชายมอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุนะครับ เจออย่างนี้ นี่เป็น fracture dislocation หัวหลุดมานะครับ ก็ต้องระวังบางทีอันนี้ตัวชาร์ปเข้าไปละ หัวยังหลุดอยู่ แต่บางทีเนี่ยหัวกับชาร์ปหลุดอยู่ทั้งคู่ แล้วดึงไปดึงไปเสร็จอาจจะกลายเป็นภาพนี้ก็ได้ คือเข้าแต่ชาร์ปหัวหัวไม่เข้านะฮะแต่อันนี้เนี่ยน้อง resident ที่โรงพยาบาลก็ดึงเข้าที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับกลับเหมือนกัน แต่โอ้โห offset เบลอเลยยาวเลยหัวยาวเลยนะครับ ก็อย่างคนนี้ผมก็ คุยกัน 58 ปียังฟิตอยู่ก็เลยทำ fixation ให้นะครับ ก็ปัจจุบันก็ประมาณ3 ปี follow up ดูยังโอเคอยู่ ยังไม่มีอะไรนะฮะ เคส2อันนี้ไปเจอเคสของอาจารย์ท่านอื่นนะครับที่ได้มีโอกาสได้ดูนะครับ ก็ 61 ปีคล้ายๆกันเลยฮะ แบบนี้เลย นะครับ อาจารย์ท่านก็ได้ fixation ไป ดูสวยงามดี ปรากฏว่าที่ 2 ปีเริ่มมีหัวยุบลงไป นิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังใน fixation เนี่ยบางรายก็อาจจะไม่ได้มีแต่ข้อที่ดีนะครับ เคสที่ 3 57 ปีนะครับ แม่บ้านล้มนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้ มี head split นะครับ ทำอะไรดีครับ 57 เองนะบางทีเราตัดที่ใกล้ๆ 70 ใช่ไหมครับ fix ได้ไหม หรือว่าจะ hemi หรือจะไป reverse นะครับ ครับจารย์ออฟจารย์ออฟอยาก fix นะครับ ตัว head split จารย์ไม่กลัว AVN นะครับ กลัว แต่ fix ก่อน นะครับจารย์บัญชา fix ไหม ฮะ อาจารย์บัญชาเลือก hemi อาจารย์บอลอาจารย์บอล fix อยู่นะครับ โอเคโอเค โอเคครับผมเลือก fix ครับนะครับ อันนี้เนี่ยก็ โฟกัสเรื่อง head split ค่อนข้างมากนะครับ แต่สังเกตว่าพอตอน fix เนี่ยลืมโฟกัสเรื่อง rotation นิดหนึ่งก็ fix ไปแต่ยังมี rotation อยู่นะฮะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเคสนี้ก็ follow up ไปที่ 2 ปีโอเค นะครับ ล่าสุดที่ 4 ปีนะครับยกได้ฮะเกิน 90 แน่นอนนะครับ แล้วก็เอ็กซเรย์ออกมาก็เริ่มมี collapse เล็กน้อย แต่ยังโอเคอยู่นะครับเคส4นะฮะ 74 ปี นะล้มมาอย่างนี้เลย ถ้าเป็นตอนนี้คง reverse แน่นอนจันออฟใส่หน้า reverse หน่อยนะครับ อันนี้เช่นกันฮะนี่คือสมัยก่อนที่ผมจะ มาใช้ reverse เยอะๆนะครับ ผมก็ fix นะฮะ ตึกตึกตึก5 ปีละ ยังเรียบร้อยดีอยู่ นะครับ ยังไม่มี collapse คนนี้ค่อนข้างโอเค แต่ว่า stiff stiff อยู่ แต่คนไข้ก็โอเค อะไรนะครับ Stiff stiff ยกได้แค่นี้ ถ้าต้องตรวจเนี่ยตรวจ motion ดีๆเนี่ยจะรู้ว่าคนไข้ fracture เนี่ย ผมว่า 8-90%ไม่เคย motion เป็นปกติ จะต้องมี stiff บาง direction เสมอนะครับ อย่างนี้ stiff อยู่ฮะ แล้วก็แต่เขา happy แล้วผมก็เลยพอแค่นี้ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวขออนุญาตให้จบนะ fixation ยังเป็น preference ของผมนะครับ ถ้าเลือกได้ ผมว่า fix ก็ดีฮะหนึ่งราคาถูกนะครับสองทุกอย่างยังเป็นของ normal อยู่สามถ้าพลาดยังมี option ที่สองให้เลือกอีกนะครับ ขอบคุณครับ